อมก่อนแล้วก็เข้าไปสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช้รถใช้ถนนในการไป ส่งบุตรหลานหรือรับบุตรหลานเนี่ยเลิกจากงานเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงให้มากเลยถนนหน้าโรงเรียนดังๆทั้งหลายหลีกเลี่ยงไว้ก่อนแล้วถ้าสามารถกลับช้าได้นะครับวันนี้นักเรียนจะกลับเร็วกันเพราะยังไม่มีการเรียนการสอนพิเศษคนทำงานทั่วไปเนี่ยก็สามารถกลับช้าได้หลัง 17 นาฬิกาไปแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนเขากลับไปก่อนแล้วก็เราก็กลับก็จะเป็นการแบ่งถนนกันใช้ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเราได้วางกำลังตำรวจไว้หน้าโรงเรียนดังๆไว้นะครับ โรงเรียนละ5 คน 5 คนแล้วก็มีพวกเทศกิจมาช่วยกันด้วยเราก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกเต็มที่ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะท่านพลตำรวจตรีภานุเกิดลาภผลนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งท่านก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรอยู่แน่นอนแหละวันแรกเปิดเทอมมารถ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หนาแน่นนะคะในหลายเส้นทางทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงเย็นก็ถ้าแนะนำว่ายังไงเนี่ยไปรับลูกเนี่ยก็อย่าไปเผื่อเวลามากเดี๋ยวก็ไปจอดรถตรงนั้นเดี๋ยวรถติดนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงตอนนี้ก็น่าจะเป็นถนนประชานุกูลแล้วก็สามเหลี่ยมดินแดงนะคะนั่นก็คือเป็นผลต่อเนื่องมาจากการชุมนุมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเทอมนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบไปว่ามีหลายพื้นที่มีการจราจรติดขัดแล้วก็เลิกเรียนก็น่าจะต้องวางแผนในการเดินทางด้วยนะคะไปดูในพื้นที่ของบริเวณแยกราชประสงค์กันบ้างดีกว่านะคะว่าโรงเรียนใกล้ๆแถวนั้นเป็นอย่างไรนะคะซึ่งการจราจรช่วงเช้าของวันเปิดเทอมหรือว่าวันเปิดทำงานวันแรกติดขัดหนักค่ะซึ่งเคลื่อนตัวช้าทุกเส้นทางโดยเฉพาะบริเวณหน้าโรงเรียนย่านสาทรและก็สามเสนผู้ปกครองก็ขับรถส่วนตัวมาส่งบุตรหลานด้วยตนเองเนื่องจากเป็นห่วงความปลอดภัยมีไม่น้อยนะคะแม้ว่าจะเลือกใช้บริการรถไฟฟ้า
ค่ะ
BTS แต่ว่าก็ต้องต่อแถวยาวทั้งซื้อตั๋วและก็รอขบวนรถทำให้วันนี้เด็กจำนวนมากมาไม่ทันเข้าเรียนผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็มั่นใจว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ว่าก็เป็นห่วงบุตรหลานหากว่าต้องเดินทางมาโรงเรียนตามลำพังค่ะ
เป็นห่วงมากนะคะก็พยายามบอกเขาว่ามีอะไรให้รีบโทรศัพท์บอกหรือไม่ก็แจ้งทางคุณโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือ จะบอกว่าถ้าเผื่อมีอะไรรีบโทรมาหาแม่เด็ดโดยด่วนเลยแล้วแม่ก็จะ รีบมาอย่างเร็วอะค่ะ ติดมากเลยค่ะ plan เวลากะว่าต้องมาถึงเร็วแน่นอนค่ะ ออกจากบ้าน6:30ค่ะ ติดมากค่ะ มาไม่ทันค่ะ
นายชินวร บุญเกียรติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มาเยี่ยมให้กำลังใจครูและนักเรียนโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยพร้อมตรวจการดูแลความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานโดยได้มีการกำชับสถานศึกษาทุกแห่งเปิดสอนชดเชยแก่เด็กเพื่อให้เรียนได้ทันตามกำหนดเวลาและจัดครูแนะแนวเยียวยาสภาพจิตใจนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชุมนุมด้วยส่วนโรงเรียนในเขตเรดโซนก็จะประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบความเสียหายเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงระบบไฟฟ้าและทาสีใหม่ค่ะ
ส่วนในส่วนของโรงเรียน
เองเนี่ยก็ได้ มอบหมายให้องค์กรหลักไปติดตาม และโรงเรียนก็จะต้องบูรณาการกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมในการที่จะเข้าไปสอนเสริม ให้กับนักเรียนเพื่อได้เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้การศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาผลกระทบกับนักเรียนไม่ว่าทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจ หรือแม้แต่ทางด้านสังคมอื่นๆด้วย ซึ่งกระทรวงก็จะต้องบูรณาการร่วมกันกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
วันนี้นะคะมี 28 โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่การชุมนุมยังไม่เปิดภาคเรียนค่ะ โดยที่จะเปิดในวันจันทร์หน้าก็คือวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ
สำหรับบรรยากาศที่บริเวณแยกราชประสงค์ในขณะนี้นะคะ ถือว่าสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองยังคงมีการตั้งด่านสกัดอยู่นะคะ เพื่อที่จะสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนนั่นเองค่ะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณเจษฎาอุปนิรายงานสดค่ะ
ค่ะ
บอกนะครับว่าโรงเรียนย่านนี้สำคัญหลายโรงเรียนก็มีการเลื่อนการเปิดเทอมนะครับเป็นต้นเดือนหน้าทำให้การจราจรตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจนถึงขณะนี้บริเวณแยกราชประสงค์นั้นก็ถือว่าเป็นไปได้ดีทีเดียวครับ การจราจรบริเวณแยกราชประสงค์และก็พื้นที่โดยรอบการชุมนุมที่ผ่านมานั้นก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับหลังจากสช.คืนพื้นที่ให้กับกทม.จะเห็นว่าการจราจรสี่แยกราชประสงค์ปริมาณรถนั้นก็เริ่มจะหนาแน่นนะครับรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถบริการสาธารณะนั้นก็เปิดให้บริการตามปกติแล้วนะครับส่วนการจราจรตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับเพราะว่าโรงเรียนย่านนี้อย่างเช่นมาตาเดอีแล้วก็โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานั้นก็เลื่อนการเปิดภาคเรียนไปเป็นต้นเดือนมิถุนายนนะครับตำรวจจราจรนั้นก็บอกว่าได้เข้าไปสำรวจความเสียหายภายในป้อมสัญญาณไฟบริเวณแยกราชประสงค์นะครับพบว่ามีร่องรอยของการถูกงัดแงะแล้วก็ตัวบันทึกสัญญาณกล้องวงจรปิดและก็จอภาพ LCD นั้นถูกขโมยไปส่วนสัญญาณไฟจราจรนั้นก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยครับ ผู้คนที่สัญจรไปมา บริเวณแยกราชประสงค์ก็ยังให้ความสนใจนะครับกับความเสียหายของอาคารเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็มีการเก็บภาพเป็นที่ระลึกด้วย
อย่าเข้าไปสิ
จะเห็นได้นะครับว่าเจ้าหน้าที่จนถึงขณะนี้ก็ยังต้องทำงานแล้วก็มีการระดมฉีดน้ำเลี้ยงไว้อยู่ตลอดนะครับเพื่อป้องกัน
อ้าว
ไฟนั้นปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
อื ม
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าริมทางราชประสงค์ยังคงมีให้เห็นน้อยนะครับโดยเฉพาะบริเวณเท้ามหาพรหมซึ่งก็มีการเปิดให้สักการะวันนี้เป็นวันแรกนะครับพบนักท่องเที่ยวบางตาทีเดียวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเรียกว่าหายไปจำนวนมากทีเดียวครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าเขาสะท้อนเรื่องนี้กันครับ
นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเขาจะได้มาซื้อของเราอะค่ะ
บ้านเมืองมันคิดแล้วว่าจะสงบหรือยังอะไร
ก็คิดว่าคงจะสงบแล้วนะเพราะว่ามันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วนี่คะ ก็อยากให้นักท่องเที่ยวเชิญค่ะ